วันนี้มาแชร์สูตรกล้วยบวชชีแบบไทยโบราณ เนื้อกล้วยเหนียวหนึบหนับ ได้สูตรมาจากน้องติวเชฟขนมหวานจากเลอกอร์ดองเบลอ ไปดูวิธีทำค่ะ
กล้วยของเราก็จะเลือกเป็นกล้วยที่มันมีความหำๆอย่างนี้นะคะ คือลูกขนาดไหนก็ได้ แต่ขอให้ลักษณะสีเป็นแบบนี้
ขั้นตอนแรกให้หั่นกล้วยแยกมาทีละลูก เวลาหั่นให้หั่นติดก้านตรงโคนหวีมาด้วย ตอนเวลาไปต้มเปลือกจะได้ห่อหุ้มเนื้อไว้ทั้งใบ นี่เป็นเทคนิคเวลาต้มไม่ให้เละค่ะ ใส่กล้วยลงไปในหม้อให้น้ำท่วมกล้วยแล้วค่อยเปิดเตา พอน้ำเดือดต้มอีกสักพักจนเปลือกกล้วยเริ่มเป็นสีคล้ำแบบนี้ใช้ได้แล้ว จากนั้นนำไปล้างน้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิ เราล้างน้ำไปประมาณ 2-3 รอบหรือจนกว่ากล้วยจะหายร้อน จนสามารถใช้มือปอกเปลือกกล้วยได้ หลานๆมาที่บ้านได้ช่วยทำพอดีเลยค่ะ ยังมีบางลูกที่ร้อนอยู่ บ้านไหนมีเด็กๆคอยช่วยให้ระมัดระวังในขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำกล้วยที่ต้มเสร็จแล้ว เนื้อนุ่มเหนียวหนึบหนับไม่เละ เนื้อแบบนี้ทานอร่อยค่ะ เวลาซื้อกะทิสดจากตลาด 2 โล เราจะได้เป็นหัวกะทิแค่ 1 โลใช้ทั้งหมดตามด้วยกล้วยที่เตรียมไว้เมื่อกี้ทั้งหมด 2 หวี จากนั้นใส่หางกะทิตามลงไปให้พอท่วมกล้วย ใครชอบน้ำใสๆให้เติมหางกะทิมากหน่อย ใส่เกลือประมาณ 3 ช้อนชาแล้วลองชิมรสดูก่อน เปิดเตาใช้ไฟกลางค่อนข้าง